สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าซือนะคะมาถึงบ้านลูกค้านะคะ ก็ลูกค้าได้เช่าเศียรพระพิฆเนศมานะคะ แล้วก็โทรมาถามว่ารู้สึกว่าแปลกๆ ไม่รู้ไว้ทิศหรือไว้ถูกนะคะ ก็วันนี้เหล่าซือก็มาดูแล้วนะคะ ก็หัน ผิดทิศนะคะ เราต้องหันให้ถูกทิศนะคะ เพราะว่าแม้แต่เศียรของพระพิฆเนศนะ ก็มีญาณนะคะ เราก็ต้องวางให้ถูกทิศถูกทางนะคะ ถึงได้นำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วเราก็มาดูม้านะคะ ม้าเมื่อตะกี้เนี่ยม้าหันออกนอกบ้านนะคะ แล้วเหล่าซือก็ได้หันเข้ามาแล้วนะคะ ม้าต้องหันเข้ามาในบ้านนะคะ หันออกนอกบ้านก็ถือว่าผิดนะคะ ต้องหันเข้าบ้านนำเงินทองเข้าบ้านนะคะ นำเงินทองเข้าบ้านนะคะ นำเงินทองเข้าบ้านนะคะนำเงินทองเข้าบ้านถึงจะถูกต้องนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ